คือหนูมีเรื่อง มากมายแบบว่า คือเรื่องราวมากมายเกิดขึ้นอะ <laughs> แต่ทุกคนไม่เข้ามาเลย ทุกคนว่ามืดไหม ถ้ามืดจะเปิดไฟ แต่ว่าก็ไม่น่ามืดเนอะ มืดไหมอะ แป๊บหนึ่งเว้ย ไม่มีใครเข้ามาเลยไลฟ์หนูแจ้งเตือนไหม ห้องมันจะแอบรกอะข้างหลังอะ ฮัลโหล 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 ฮัลโหลโกเก๋ สวัสดีครับ คือหนูมีเรื่องจะมาขอความช่วยเหลือ หนูก็เลยมาไลฟ์วันนี้ แล้วก็หนู คือหนู อ๋อ คือช่วงนี้หนูยุ่งมากทุกคนแบบยุ่งมากๆๆๆที่สุดในโลก แบบไม่สามารถทำขยับตัวทำอะไรได้อีกเลย ไฟไหม สว่างไปไหม หน้าก็ไม่ค่อยจะ สว่างไปไหม ประมาณนี้ อ่ะ feel ยังไง สวัสดีครับ คือหนูไม่ได้บอกทุกคนเลยว่าหนูไม่สบายใช่ไหม คือหนูไม่สบายแล้วอะทุกคน ทับแป้งหน่อย หัวมันเวอร์ หนูไม่สบาย แล้วก็ คือหนูอะต้องส่ง เสื้อวันเกิดภายในเดือนนี้ ใช่ ซึ่งตอนนี้เป็น เดือนที่ทรหดมากสำหรับหนู สวัสดีครับ สว่างดีใช่ไหม โอเค เปิดไฟ คือหนูต้องส่งเสื้อวันเกิดภายในเดือนนี้ แล้วหนูก็ ส่งข้อสอบ หนูมีส่งข้อสอบวันที่1 ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้เริ่มทำ แล้วก็เราจะขึ้นงานแคสวันที่29ใช่ไหม แล้ว ก็คือ สิ่งที่ต้องทำมันเยอะมากทุกคน เมื่อวานนี้หนูซ้อมตั้งแต่บ่ายสามจนถึงห้าทุ่ม ห้าทุ่มเที่ยงคืน แล้วหนูก็กลับมาทำ thesis หนูได้นอนตอนตีสี่ แล้ววันนี้หนูก็ตื่นไป present งานตอน 8:30หนูตื่น แล้วก็ present เสร็จตอนบ่ายโมงครึ่ง หนูก็ ไปหอ ซ้อมตั้งแต่บ่ายสามจนถึงตอนนี้เพิ่งเลิก คือหัวระเบิดมาก แล้วก็เพิ่งนึกได้ว่าต้องส่งเสื้อวันเกิด แล้วตอนนี้ก็เลยจะมาประชุมระดมความเห็น เราจะช่วยกันทำงาน <coughs> ใช่ ใช่ แล้วก็ช่วงนี้แอบรู้สึกว่า ไม่ค่อยอยากพูดกับใครแบบเป็นพิเศษแบบเหนื่อย เหนื่อยมากแบบรู้สึกว่าใช้แรงเยอะมากในการทำทุกอย่างก็เลยแบบ <coughs> ไม่อยากคุย ไม่อยากพูดกับใคร เพราะว่ารู้สึกว่าใช้ energy เยอะมาก แต่ว่าตอนนี้ต้องการความช่วยเหลือไงก็เลยมาไลฟ์ อันแรกนะคะ เราก็จะมีสีให้ทุกคนเลือก เสื้อ ตอนแรกอะคือแอบอยากทำสีน้ำตาล เพราะว่าค่อนข้างที่จะฮอตฮิตติดกระแส แต่ว่า คนทำเยอะแล้วไง ก็เลยกำลังมาพิจารณาว่าถ้าเป็นสีเขียว ทุกคนชอบไหม ถ้าเป็นสีเขียว จะใส่ไหม เพราะหนูก็ไม่รู้ว่าหนูจะใส่ไหมไง แบบ ไม่ใช่ไม่อยากเจอหน้าใคร ไม่ได้ซ้อมวิ่ง หนูที่หนูลงว่าหนูซ้อมคือหมายถึงหนูซ้อมเต้น หนูไม่ได้ซ้อมวิ่งแล้วหนูก็ยังไม่ได้ไปวิ่ง เพราะว่าหนูไม่สบาย แล้วก็คิดว่าอาจจะไม่ได้ไปเร็วๆนี้เนื่องจาก ปัญหาสุขภาพ <laughs> ปัญหาสุขภาพจริงๆ ใช่ คือจริงๆอ่ะ ก็มีในใจที่อยากทำ สีเทาก็อยากทำนะ เพราะรู้สึกว่า น่าจะเลิศเลยหรือเปล่า ไหม เขียวเข้มเหรอ คือมันมีเขียวแบบประมาณเนี้ย เห็นไหม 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 จริงๆก็อยากทำเขียวประมาณนี้นะ แบบประมาณนี้ หรือไม่ก็อาจจะเข้มแบบนี้เลย ไหม แล้วก็ไม่ต้องทำสีลายเยอะ เพราะว่า ไม่มีเวลาทำ จริงๆเขาให้มาตั้งนานแล้ว แต่ว่าหนูลืมแหละทุกคน ก็ไม่ได้ผิดที่ใคร ผิดที่ตัวเราเองนะคะ สีเทาใช่ไหม จริงๆก็สีเทาก็ดีนะ เพราะว่าหนูช่วงนี้หนูชอบใส่เสื้อสีเทา ไม่รู้แบบมีใครสังเกตไหม แต่ว่าชอบใส่เสื้อสีเทา เพราะรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะแมทช์ง่ายเลยล่ะ สีเทาไหม ถ้าเป็นเทาก็จะเทาแบบไหน เทาแบบไหน หรือสีครีม หรืออะไร ขอความเห็น เสื้อสีเทาใช่ไหม เขียวเข้มขอสักปีหนึ่ง ปีนี้ได้ไหมล่ะ ก็ดูเป็นเราในวัยที่ยังสดใสซาบซ่าไง ถ้าสมมติว่าเราอายุมากกว่านี้อาจจะต้องแบบ formal ขึ้น ดูมีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ เฮ้ย มีเรื่องจะเล่า ไม่รู้เล่าได้ไหม คิดว่าน่าจะ ไม่แน่ใจว่าเล่าได้ไหม เขียวเหรอ ต้องส่งสิ้นเดือนนี้แหละทุกคน หนูยังไม่ได้คิดเลยหนูจะทำอะไร แบบ หนูไม่มีแรงเลยช่วงนี้ แต่ว่าวันนี้ขอบคุณพี่นีนมากที่ พี่นีนกลับมาจาก ไปไหนมานะอเมริกาเหรอ ก็เอาช็อกโกแลตมา แล้วหนูกินช็อกโกแลตไป หนูก็เลย boost ขึ้นมานิดนึง แล้วก็พยายามห้ามใจตัวเองว่าต้องเลิกกินได้แล้ว เพราะว่าวันนี้ไปซื้อขนมร้านน้องที่รู้จัก ที่น้องเหมือนมาวางขายในมอ ก็เลยแวะไปซื้อ อร่อยมาก ก็กิน แล้ววันนี้มหาลัยก็เลี้ยงดีมาก เลี้ยงข้าวร้านชาองุ่น แบบเลี้ยงน้ำร้านชาองุ่นร้านดัง แล้วก็แบบ คือเลี้ยงดีมาก ก็เลยไป อาจารย์ล่อด้วยของกินก็เลยไป เทาเข้มอ่อนได้หมดสีเขียว โอเค งั้นขอมาร์กไว้ที่เทากับเขียวเข้ม จะลองดูนะทุกคนว่ายังไง ขอคิดก่อน แต่คิดว่าน่าจะประมาณนี้ ไม่เอาสีดำแล้ว เพราะว่า คิดว่ามีสีดำแล้ว แล้วก็หนูน่าจะไม่ค่อยได้ใส่เสื้อสีดำ ใช่ ก็จะเอาเป็นสีที่ตัวเองได้ใส่ ไม่หนูไม่ได้จะร้องไห้คือหนูไม่สบายทุกคน ไม่สบายเลยล่ะไม่สบายเลยอ่ะ ใช่แต่ว่าก็พยายามสู้ชีวิตอยู่ แล้ววันนี้ก็ present thesis และนี่ค่ะก็ไป present กลุ่ม2เพราะว่าลงชื่อไม่ทัน นี่เลยไปปั๊บ พูดพูดพูดยิ้มสู้อะไร feedback อะไรไม่รู้ยิ้มสู้ติชมอะไรไม่รู้ยิ้มสู้ ใช่ส่วนแต่จริงๆก็รู้สึกว่าก็ไม่ได้โดนติแต่เป็น feel แบบว่า เข้าใจแบบอัปเดต thesis ครั้งแรกไหมก็จะแบบค่อนข้างจะมีข้อติแต่เราไม่ hurt เพราะว่า ก็เข้าใจใน process การทำงานว่าเราก็อาจจะไม่ได้ทำละเอียดขนาดนั้นใช่แต่ว่าโอเคนะหนูโอเคกับตัวเอง ว่าเลิศแล้ว นี่ย่าบอกหนูไม่เกิน30ช่วงนี้คนไม่สบายเยอะจริงหรอ คือตอนนี้หนูไม่มีแรงเลยแต่ว่าหนูกลัวทุกคนจะ แบบเฮ้ยหนูหายไปไหนทำอะไรอะไรอย่างงี้ก็เลยแวะมาบอกว่าถ้าหายไปก็คือป่วยถ้าหายไป1ก็คือป่วย2ก็คือซ้อมตั้งแต่บ่าย 3ถึง5 ทุ่มแล้วก็มีข้อสอบต้องส่งเตือนหนูด้วยนะเตือนหนูด้วยใช่เพราะว่าหนูลืมคือหนูลืมไปแล้วจนกระทั่งอาจารย์ทักมาว่าข้อสอบเป็นอย่างงี้เฮ้ยใช่เตือนหนูด้วยนะทำข้อสอบส่งวันที่ วันเดือนนี้ไม่กี่วันเดือนนี้เดือนอะไรพฤศจิกายนเตือนหนูสักวันที่29 28 29ทุกคนเตือนหนูด้วยแล้วก็ มีอะไรวะ เป็นอะไรไม่มีไข้นะหนูไม่เป็นไข้แต่หนูเป็นหวัดอะหนูว่า แล้วมันแบบลำบากมันหายใจลำบากแล้วมันก็เต้นแล้วมันก็เหนื่อยนึกออกปะคือมันพอแบบหายใจลำบากก็เหนื่อยเหนื่อยแล้วก็ แล้วเพลงที่เต้นมีแต่แบบ อย่าลืมส่งข้อสอบได้เลยครับไม่ลืมแน่ ใช่ เฮ้ยแต่สีเขียวนี้ก็น่ารักนะเนี่ยอะไรยังไงเฮ้ย สีฟ้าก็น่ารัก แต่เราไม่ได้ชอบสีฟ้านี่ คือมันไม่มีเขียวที่หนูอยากได้อะทุกคนทำไง เขียวนี้ก็น่ารักนะสดใสไหม นี่ ไหนลอง29งานแคทใช่แล้ว เป็นน้ำมูกไหลไม่ถึงกับน้ำมูกไหลแค่หายใจไม่สะดวก อยากได้เขียวหรอ ทุกคนหนูจะไปตั้งโพลใน ไหนดีวะ บอร์ดแคนไหมแล้วทุกคนก็กด ดีไหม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  เขียวน่ารอใช่ไหมน่ารักไม่ซ้ำไม่ค่อยซ้ำด้วยเนาะแบบไม่ค่อยไม่น่ามีใครทำเท่าไหร่ปะ แต่ลายมันก็ต้องสีสดเลยดิเพราะว่า เสื้อมัน ยังไม่ได้ออกแบบเลยทั้งนั้นแต่มันจะเกิดขึ้น ทุกคนต้องเชื่อหนูว่ามันจะเกิดขึ้น เขียวอ่อนตะกี้โอเคเลยแล้วก็เทาใช่ไหม ได้เลย โอ๊ยเหนื่อย แค่พูดแค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว จริงๆตอนแรกกะจะตั้งชื่อไลฟ์ว่า ถ้าไลฟ์เกิน15นาทีไล่หนูด้วย ใช่ ไล่หนูหน่อยนะ เพราะว่า หนูควรจะไปอาบน้ำนอน แต่วันนี้แบบไปซ้อมแล้วก็มีช่วงพักอยู่ประมาณทุ่มหนึ่ง เอ้ย6 โมงถึงทุ่มหนึ่งหนูเลยหลับ <coughs> สีเขียว โอเค งั้นทำสีเขียวดีกว่า สีเทามัน so basic ไง ใช่ไหม แต่ว่าก็ ขอคิดก่อน เขียวก็น่ารักดี เขียวเข้มสักปี นั้นขอทำลายดูก่อนว่าเข้ากับสีไหน อาลีลงงานวิ่งบ้างยัง ไม่มีให้ลงเลยล่ะ แต่ว่าเพิ่งชวนที่บ้านไป เพิ่งชวนน้องบอกว่าไปวิ่งกัน แต่ว่าอยากวิ่ง 21 โลแล้วอะ เพราะว่าฟันหลันเคยวิ่งแล้ว แต่ว่าอาจจะต้อง รอเวลา ไม่ชอบเห็นคนป่วย หนูก็ไม่อยากป่วยเหมือนกัน คือป่วยแล้วมันเหนื่อยมาก แบบเพิ่งพูดกับครูว่า ยิ่งเหนื่อย คือมันเหนื่อยอยู่แล้ว ซ้อมเต้นแบบบ่ายสามถึงห้าทุ่มอะไรเงี้ย คือเคยผ่านมาแล้ว แต่อันนี้ไปคอมโบกับการที่แบบป่วย แต่ไม่ได้ป่วยหนักไง คือเป็นป่วยที่ยังไหว ไม่เท่าตอนนั้นที่แบบ ตอนนั้นงานอะไรนะ ตอนนั้นน่าจะซ้อม มาสกะ มั้ง ไม่วิ่ง ไม่ไป เหนื่อย หนูอะ แค่มีเวลานอนก็เลิศแล้วจังหวะนี้ ก็น่าแหละครับทุกคนประมาณนี้ ใช่ รอแจนลี่อยู่นะ คิดถึงแจนลี่มาก ชีวิตขาดแจนลี่แล้วขาดใจ บอกเลย คือตอนนี้นั่งดูชาร์ตสีเสื้อแล้วก็แบบ แต่เขาเขียนมาร์กไว้ว่า สามารถขอดูสีเสื้อจริงได้ที่บริษัท หรือหนูต้องเข้าออฟฟิศ แบบห้องออฟฟิศไปเพื่อแบบ ขอดูสีเสื้อหน่อยได้ไหมคะ หนูก็ไม่รู้ว่ามีใครทำไหมอะ ก็ไม่น่ามีปะ มีรูปบ้านหลังจิงโจ้ไหม มีแต่ว่าเนื่องจากว่าโดนบรีฟมาว่าแบบ เราจะยังไม่ลงชุดเซมกันก็เลย ยังลงให้ดูไม่ได้ ทานยาเพื่อพี่ ทานยาพักผ่อน โอเค แจนลี่เลิกเรียนเพื่อพี่จริง แจนลี่เลิกเรียนได้ไหม พี่ไม่มีเพื่อนเล่น พี่เหงา ปีหนึ่งมีครั้ง คิดดูก่อนนะ คู่นิยมแบบโอ๊ยแล้ววันนี้อาจารย์บอกว่า อาจารย์บอกว่าอาจารย์ชอบมาสกะมากอาจารย์ ในเอก สนิทกันเคยไปเที่ยวเกาหลีด้วยกันตอนนั้นที่เพิ่งเข้าวงมาที่ได้ทุนไปใช่ไหมไปกับอาจารย์ ตอนนั้นก็เป็น BNK แล้วอาจารย์เพิ่งมาบอกว่าอาจารย์ชอบ BNK มากแบบว่าเนี่ยอาจารย์ดูฟังอยู่เพลงเดียวเลยอาจารย์ชอบมาสกะมาก นี่นี่นี่ นี่เลยแล้วเขาก็บอกว่าเขารู้ทุกเรื่องเลยนะแบบเขาบอกว่าเนี่ยแบบ นู่นนี่นั่นใดๆหนูก็เลยบอกอาจารย์มางานจับมือหนูไหมแล้วเขาก็บอกว่า รอก่อนรอบอกว่าวันหนึ่งแบบว่า เป็นแบบ ไว้เดี๋ยวค่อยไปในอนาคตอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบได้เลย แต่อาจารย์น่ารักมากก็คือ อาจารย์คนนี้ก็แบบพยายามเหมือนเขาก็แบบว่าพูดไปยิ้มไปอะไรเงี้ยแต่ถึงคำจะแบบรุนแรงกับใจเราก็ ยิ้ม อาจารย์บอกว่าดู MV แล้วตลกมาก อาจารย์โอชิใครอาจารย์เคยค่ะมีพี่มิวสิก แล้วตอนแรกชวนอาจารย์เต้นอาจารย์บอกว่าเต้นได้หรอแบบหมายถึงว่าเราถ่ายด้วยกันได้หนูก็บอกว่าหนูก็ถ่ายไงหนูก็เก็บไว้หนูก็ลงหนูเก็บไว้ไม่ลงไงอาจารย์บอกว่าไม่เอาอ่ะ <laughs> อาจารย์อยู่เลนไหนอาจารย์บอกว่าอาจารย์ไม่ได้ไปนานแล้วแต่อาจารย์น่ารักมาก แต่งหน้าสวยเหรอ ไม่ได้แต่งอะไรเยอะด้วยซ้ำแต่งหน้า10 นาทีแบบ quick makeup เวอร์เพราะว่าตื่นสายเพื่อนทักตามว่าตื่นหรือยังเกือบไม่ตื่นแหละ จริง อาจารย์ให้เกรดดีไหมเคยเรียนกับอาจารย์คนนี้ได้ A นะ แต่ว่า ก็ตอนนั้นยังตั้งใจเรียนอยู่ไงเป็นช่วงวัยที่ ตั้งใจเรียนเลยล่ะ เฮ้ย หนูว่าหนูน่าจะมีงานต้องส่งแน่เลยว่ะภายในเที่ยงคืนนี้เพราะว่าพรุ่งนี้เรียนเสรีแปลว่าวันนี้ต้องส่งงานของอาทิตย์ที่แล้วเพราะว่าเป็นคืนสุดท้าย เฮ้ยหนูว่าหนูควรจะไป หนูว่าหนูควรจะไปแล้วทุกคนเฮ้ยเช็คก่อนแป๊บนึงแต่หนูว่ามีแน่เลย ถ้ามีก็คือเราจบกันที่ตรงนี้นะทุกคน ดูเดท next week วันนี้ tomorrow พรุ่งนี้วันอะไรพฤหัส ทำไม มีงานนี้ส่งพรุ่งนี้ทุกคนเตือนหนูด้วยนะว่าหนูมีงานเสรีส่งพรุ่งนี้ก่อน5 ทุ่ม แล้วก็ โอเค ก่อน5 ทุ่มพรุ่งนี้ ส่วนวันนี้ไม่มี โอเค สบายใจและ เหนื่อยมากชีวิตวันๆของหนู15 นาทีแล้วไปเลย ใช่แต่เดี๋ยวก็จะไป <laughs> คือหนูหัวฟูมากช่วงนี้แบบหนูเบลอร์มากทุกคนแบบเบลอเลยอะ แบบ don't talk to me แล้ววันนั้นเมื่อวานนี้ นิยามันคือนิยาชอบแบบ อยู่ดีๆก็พูดอะไรขึ้นมาแบบว่าชวนคุยในเรื่องที่แบบ เช่นอะไรดี อยู่ดีอะสมมตินะสมมติเต้นอยู่ พี่สบายวันนี้หนูได้ยินพูดกับใครนะสักคนพี่เอิญมั้งว่าแบบเต้นกันมานานมากนะซ้อมตั้งแต่บ่าย 3ใช่ไหมจนถึง สัก 3-4 ทุ่มเนี่ยนิยาถามพี่เอิญว่า พี่เอิญสบายดีไหมหรืออะไรสักอย่างแล้วหนูก็งงว่าอันนี้คือประโยคแบบชวนคุยคือเข้าใจในความที่แบบอยากน้องมันอยากคุยด้วยแต่ว่าแบบไม่รู้จะคุยอะไรปะแล้วคือมันก็ชอบมาชวนหนูคุยอะไร feel ๆเนี้ยที่แบบว่า อะไรอะไรเงี้ยหนูก็จะถามหนูก็เลยพูดว่าเออแบบเดี๋ยวค่อยได้ไหมตอนนี้แบบไม่มีแรงเลยแบบไม่มีแรงคุยเลย มันก็บอกโอเค มันไม่ได้วอลแวร์แต่มันจะเป็นคำถามที่แบบ อะไรแบบ พี่หลีแบบพี่หลีทำอะไรอ่ะ ดูอะไรอ่ะเต้นอะไรอ่ะอะไรเงี้ยหนูก็จะแบบ โอ๊ย แบบ feel นั้น feel นั้นคือไม่ได้อะไรแต่เป็น feel ว่าแบบช่วงนี้หนูพูดกับเพื่อนแบบมาว่าเออแบบขออนุญาตงดสนทนาเพราะว่าไม่มีแรงเก็บแรงไว้ทำอย่างอื่น นั่นแหละพอยคืออะไรแบบนั้นก็ใช่วันนี้ได้สาระไหมก็คือนั่นแหละมีสีเสื้อมีงานต้องส่งพรุ่งนี้มี thesis ต้องส่งมี เสื้อเอ้ยเอาใหม่ งานส่งพรุ่งนี้ก่อน5 ทุ่มเสื้อวันเกิดส่ง สิ้นเดือนนี้ข้อสอบส่งสิ้นเดือนนี้ เราก็มีนัดกัน Cat Expo ที่29แล้วก็ มีอะไรมีอะไรมีอะไร เอาเป็นว่าประมาณนั้น ใช่ ส่งข้อสอบใช่ พี่แท้ๆของบลายก็คือ <laughs> วันนี้ไปรับบทพี่แท้ๆของบลายมาไปถามบลายว่าหนูไปทำอะไรมา <laughs> ทุกคนไปถามบลายนะถ้าน้องไลฟ์ถ้าอยากรู้ หนูไปรับบท หนูไปรับบทพี่สาวที่ดีมา โอเคเดี๋ยวไปอาบน้ำนอนแล้วทุกคนวันนี้นอนเร็วแน่เพราะว่า รู้สึกว่านอนไปน้อยมากใช่ เสียงหนูเปลี่ยนไหม เดี๋ยวเป็น reminder ให้เลย ดีมาก ดีมากดีมาก ซ้อมแขนหนักเลยเหรอซ้อมหนักไหมก็หนักนะหนักแบบที่เห็นอยู่เลยล่ะ ได้อยู่ได้อยู่ หายไวโอเคครับ นอนเร็วตี 1ก็เร็วแล้วเลิกซ้อม5 ทุ่มจะให้นอนกี่โมงเล่า มันก็เร็วที่สุดได้แค่นี้แหละ ตอนนี้ร้านน้องที่หนูรู้จักอร่อยมาก อยากให้ทุกคนได้กิน เสียงป่วย จริงเหรอ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว bye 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 miss you อย่าลืม ถ้าทุกคนสงสารหนู ทุกคนกดบัตรงาน Cat ได้ไหม ถ้าทุกคนสงสารหนู ทุกคนมา Cat Expo ได้ไหม ได้ โอเค bye bye ค่ะ ฝันดี ขอบคุณนะทุกคนที่มาดูถึงแม้จะไม่มีสาระ bye bye